สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านของเราจะมารีวิวตู้เชื่อม KANTO นะครับ เป็นรุ่น 2 ระบบนะครับ รุ่น MIG กับ MMA นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัวใหญ่นะครับ 250 แอมป์ใส่ลวดได้ 5 กิโลกรัมนะครับ ได้สูงสุดถึง 5 กิโลกรัมเลยนะครับ รุ่นนี้ครับ นี่ครับ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นที่เปิดปิดนะครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้จะเป็นระบบMIG นะครับ ระบบลวด ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ลวดนะครับ ใส่ได้สูงสุด 5 กิโลกรัมนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ได้อะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับ จะเป็นสาย MIG นะครับ ให้ 2 เมตรนะครับ สายดินให้ 1.2 เมตร สายเชื่อมให้ 1.8 เมตรนะครับ ก็จะมีหน้ากากนะครับ พร้อมแว่นนะครับ แว่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแปรงเคาะนะครับ แปรงเคาะแปรงขัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามจับของ หน้ากากนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบคู่มือรับประกันนะครับ 1 ปีเต็มนะครับ สินค้ามีประกันนะครับ พร้อมคู่มืออยู่ข้างในนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหัว contact tip นะครับ ตัวทองแดงตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับเปลี่ยนขนาดลวดนะครับ เวลาเราเปลี่ยนขนาดลวดนะครับ รุ่นนี้ใช้ได้ 2 ขนาดนะครับ จะเป็นขนาดลวด 1.0 แล้วก็ 0.8 มิลลิเมตรนะครับ 2 เบอร์นี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น 2 ปุ่มนะครับ รุ่น 2 ปุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นปรับกระแสนะครับ อันนี้จะเป็นปรับแรงดันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เลือกโหมดแล้วก็เลือกขนาดลวดนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นระบบ MA นะครับ ส่วนระบบ MIG ก็จะมีเบอร์ลวด 0.8 แล้วก็ลวด 1.0 นะครับนี่ครับก็กดตัวนี้เลือกได้ครับ ตัวนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับ ตัว KANTO นะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ นี่ครับ ช่างกำลังเชื่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยนะครับ โอ้ แกเชื่อมสวย เหมือนกันครับ